วันนี้ก็เป็นวันเกิดของดิฉันแล้วนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ นี่เราได้ของขวัญด้วยนะคะ โอ้ยขายขำมาก เปิดของขวัญกันทุกคน เธอฉันไม่เคยได้ของขวัญแบบนานมากแล้วอ่ะ แกะแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันเกิดของดิฉันแล้วนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะ เข้าสู่วัย ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะจ๊ะ เออ ก็รู้สึกว่า เออชีวิตยังไม่ถึงไหนเลย ทำไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ชีวิตกันไปแบบปกตินี่แหละ เออ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขอวานพี่สาวกับแม่นะคะ ช่วยทำกับข้าวให้เราหน่อยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปวัด แล้วเราเนี่ยทำกับข้าวไม่เก่งไง เราก็เลยต้องขอวานคุณแม่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีแบบนัดไปกินคงกินข้าวกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ไม่รู้ใครจะให้ของขวัญไหมนะอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะจ๊ะพรุ่งนี้ว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าในวันเกิดของดิฉันปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันดีกว่าว่าคุณแม่ทำอะไรให้เราไปวัดพรุ่งนี้นะจ๊ะนี่เลย มีสองอย่างจ้าเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ นี่เลยจ้าอย่างแรกนะคะ แกงส้มนั่นเองนะคะ ของโปรดของเราบอกเลยว่าแกงส้มแม่นี่คือแบบ the best มากทุกคน เรามีรีวิวการทำด้วยนะ ไปดูได้ในพี่สีเข้าครัวนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยของโปรดของเราเอง ต้มกระดูกหมูผักกาดดองนะจ๊ะ โอ้ยอยากกินมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไปวัดก่อนเนาะพรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ฮัลโหล morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเกิดของดิฉันแล้วนะคะ แต่ว่า ฝนตกอ่ะทุกคน ฟ้าไม่เป็นใจเลย ฟ้ามืดครึ้มมาก แล้วก็หมอกแบบลงแบบหนักมากนะคะ ตอนนี้นะเนี่ย มองออกไปที่หน้าต่างนะคะ เซ็งจังวันนี้จะแบบ ท้องฟ้าแจ่มใสหรือเปล่าอ่ะ จะไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบแต่งหน้านะคะ เดี๋ยว ไหว้พระในบ้านก่อนเนาะ แล้วก็จะไปวัดกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ไหว้พระที่บ้านเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้กันที่ตลาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้อะทุกคนคือฝนยังลงเม็ดอยู่เลยอะคือแบบ ฟ้าไม่เป็นใจให้เราเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงนะว่าแดดเนี่ยจะออกมาให้เราชื่นใจหรือเปล่านะจ๊ะ ทุกคนเมื่อกี้หลังจากที่บีไปวัดมาใช่ไหมคะบีกะว่าจะไปม้วนผมอีกสักรอบนึงเพราะว่าเมื่อวานอะไปสระไดมาแล้วก็เออผมมันก็คลายไงทีนี้นะคะก็เลยกะว่าอ่ะจะไปม้วนอีกสักรอบนึงนะคะแล้วก็ไปนั่งรอพี่สาวสระไดเนาะ ปรากฏว่าทางร้านที่บีสระผมประจำเนี่ยเขามาเซอร์ไพรส์วันเกิดบีโดยการที่ให้เค้กมาด้วยนะคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักมากนะคะ ขอบคุณพี่แอนนะคะ ขอบคุณร้าน Enjoy Nail ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนในร้านเลยนะคะ ที่มาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปกินข้าวกันต่อนะคะ ร้านที่จะไปกินเนี่ยเป็นร้าน Day and Night นะคะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยบีก็ไปกินช่วงเอ่อใกล้เทศกาลคริสต์มาสทุกคนคือแบบ ร้านเขาตกแต่งต้นคริสต์มาสคือสวยมากคือบีแบบชอบมาก ยังหาที่ไหนแทนที่นี่ไม่ได้เลยนะคะสำหรับแบบถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันเลยจ้าว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ วันนี้เรามากินอาหารที่ร้าน Day and Night นะคะ มี อันนี้ด้วยต้นคริสต์มาสเออลูกกิ้วลูกกิ้ว
ยอมมันตกข้างอะไรอยู่
ร้านสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเนาะ นี่น้ำมาแล้วนะคะ ของคุณแม่นะคะ นะลองชิมดิอร่อยไหม เอา เอา ลายเคียงแล้วหนึ่ง เอาชิมค่ะ อร่อยไหม เออ ง่วงไง ง่วงไง นี่อาหารมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นสลัดไก่ใช่ไหม แล้วก็เป็นพิซซ่า ฮาวายเอียนเหรอ
พิซซ่าฮาวาย
พิซซ่าฮาวายนะจ๊ะ
กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะ เออ ไปแล้วค่ะ
กินเสร็จแล้วจ้า นี่นะคะ ร้านนี้คือตกแต่งน่ารักมากทุกคนมากันได้นะคะ อาหารก็อร่อยเครื่องดื่มก็ดีนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะตกแต่งต้นคริสต์มาสสวยมากนะคะ เอ๊ะ กลับแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ กลับได้ค่ะโอเคค่ะ ทุกคนดูรองเท้าดิฉันสิ โอ้ ซีหลีน้ำลายจูดอี โอ้ยรองเท้าฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ บีก็แยกกับแม่แล้วก็พี่สาวแล้วเนาะเดี๋ยวบีก็จะเข้าออฟฟิศกันต่อนะคะ เมื่อกี้อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายนะทุกคนเพราะว่า มัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แล้วก็แบบลูกค้าที่ร้านเนี่ยก็เข้ากันมาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เลยอาจจะแบบ ไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยอาหารอร่อยมาก เครื่องดื่มก็ดี แล้วคือแบบพอช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสอะทุกคนคือร้านนี้แบบตกแต่งต้นคริสต์มาสคือสวยมาก คือสวยแบบสวยไม่ไหว คือเราอะชอบด้วยไงแบบช่วงเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตามหาต้นคริสต์มาสถ่ายรูปใช่ไหม แต่ก็มาเจอร้านนี้แหละร้านเดียวที่แบบตกแต่งได้สวยที่สุดแล้วนะคะ แล้วบวกกับอาหารอร่อยเครื่องดื่มก็ดีนะคะ ร้านอาหารเนี่ยก็เปิดทั้งกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนด้วยนะทุกคนก็จะได้ทั้งสองบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ แนะนำนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ บีจะขอเข้าออฟฟิศก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย จะไปกินอะไรอีก หรือจะมีปาร์ตี้อะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวยังไงค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะ ฮัลโหล พร้อมแล้วค่ะสำหรับมื้อเย็นต่อ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะทุกคน เราสั่งอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวรออาหารมากันจ้า Day to you เอ้ขอบคุณค่ะ นี่เราได้ของขวัญด้วยนะคะ อุ๊ย แล้วก็นี่เค้ก น่ารักมากเลย ของพี่หนูแล้วก็ของพี่อามี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่สมาชิกมาเพิ่มแล้วจ้า น้องมีหมอย ของเราอ่ะ <laughs> เออ อุ้ยกับข้าวหมดแล้วเธอสั่งมาเยอะมากแล้วก็คือหมดเกลี้ยง นี่นะคะเจ้าของร้านนะคะ
ครั้งนี้ไม่ไม่เป็นอะไรแล้วครับ รอดนะครับ รู้แล้วนะครับมันรู้แล้วครับร่างกายมันมันมีภูมิต้านทานขึ้นมาแล้ว
โอ้ยขายขำมาก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้มีแต่คนรักคนหลงนะคะ
เอ้ โอ้ยพี่สาวเซอร์ไพรส์นะคะอุ้ยเค้กสวยจัง ขอบคุณมากนะคะ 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 นี่ไหนอ่ะ
มันมองไม่เห็น มีความสุขมากๆนะครับ
เอ๊ขอบคุณค่ะ
เจ้าตาภาพ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่า เพลียมากรู้สึกแบบตาจะปิดนะคะ เพราะว่าตื่นตั้งแต่เช้าเนาะ ก็ก่อนจะนอนนะคะ ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะ เราอยากจะมาเปิดของขวัญกันทุกคนของพี่อามี่กับพี่ หนูนั่นเองนะคะ เออรู้สึกแบบมึนๆแล้วนะ เธอฉันไม่เคยได้ของขวัญแบบนานมากแล้วอ่ะไปปีนี้รู้สึกว่า เป็นของขวัญชิ้นแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณมากนะคะ พี่หนูกับพี่อาร์มี่นะคะ อุ้ยไม่กล้าแกะ อ่ะสักหน่อยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดบีนะคะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวนะคะ ที่อยู่ข้างๆเสมอนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากพี่หนูพี่อามี่น้องไมค์แล้วก็คนรอบข้างนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะโอเคเรามา แกะของขวัญกันดีกว่านะจ๊ะ ตื่นเต้นจังไม่ได้แกะของขวัญมานานมากแล้วอะทุกคน อ่ะ ดึง ดึง ไหนอะ แกะแล้วนะ โอ้ย โอ้ยชุดว่ายน้ำโอ้ โอ้ my god ตายห่า นี่คนชุดว่ายน้ำบ้าบอใส่ได้ไหมนี่ ใส่ไม่ได้ มันเล็กเกินไม่ตาย โอ้ยชุดว่ายน้ำทุกคน น่ารักจังโอ้โห โอ้ยตายแล้วขอบคุณมากนะคะ โอ้ยชุดว่ายน้ำตายแล้วทำไมไม่ถามไซส์ฉันล่ะ มันเล็กมากอะทุกคนแต่ก็แซ่บนะเออเขาก็ซื้อของแบบถูกใจเรานะ โอ้ย ขอบคุณมากนะคะพี่หนูพี่อามี่ชอบมากแต่น้องใส่ไม่ได้แต่น้องจะใส่ท่อนบนให้ละกันนะคะ โอ้ยเป็นของขวัญที่แบบว่าประทับใจมากสำหรับปีนี้ ตายแล้วฉันต้องไปนอนก่อนแล้วล่ะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะพี่หนูพี่อามี่อ่ะ โอ้ย เพลียเลยรู้สึกแบบตาเริ่มจะสว่างเลยอ่ะเจอชุดว่ายน้ำสีแดงไปนะคะคือแบบแซ่บมากนะคะเออเดี๋ยวเราไปออกทริปกันแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนวันเกิดบีนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะพาคุณแม่ไปกินข้าวนะคะแล้วก็ไปหาพ่อก็ให้พ่ออวยพรให้นะคะตอนเย็นก็มากินข้าวกับเพื่อนๆของพี่สาวนะคะก็นั่นแหละอยู่ในเดอะแก๊งของเรานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับการทำบล็อกวิดีโอ YouTube นะคะแล้วก็เปิดเพจใน Facebook เนาะก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็จะทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆเนาะส่วนใหญ่เนี่ยก็ที่ทำเนี่ยเอ่ออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำของเราด้วยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไหนเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้มาเที่ยวตามกันนะคะยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มาอวยพรวันเกิดนะคะยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์นะคะขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย